เริ่มแรกเมื่อประมาณ12 ปีที่แล้วพี่เข้ามาธุรกิจยางพาราด้วยการทำเป็นยางแผ่นอบแห้งซื้อน้ำยางจากชาวบ้านมาแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นยางแผ่นดิบแล้วก็เราทำอย่างนั้นมา 4-5 ปี ซึ่งช่วงนั้นราคาน้ำยางก็ยังราคายางก็ยังมีอยู่เราก็เริ่มมองหาธุรกิจใหม่เรามองว่าที่เราทำนั้นเช้าก็จะมีราคาน้ำยางจากโรงงานมาให้แล้วพอบ่ายๆสายๆเนี่ยพอราคาต่างประเทศออกราคาญี่ปุ่นออกราคาบ้านเราก็เริ่มออกมาแล้วว่าวันนี้เราสามารถขายยางแผ่นดิบที่เราทำเนี่ยได้ในราคาเท่าไหร่ซึ่งตรงนั้นนะพี่ก็มองว่าด้วยกลไกราคาแบบนี้ค่ะมันไม่น่าจะยั่งยืนสำหรับธุรกิจถ้าวันหนึ่งราคา2อันนี้มันมาเท่ากันแล้วธุรกิจเราก็จะไม่มีกำไรเราก็ไม่น่าทำต่อได้แล้วเราก็เริ่มเข้าไปหาอาจารย์ในมหาลัยในมอ.ค่ะก็เริ่มไปคุยกับอาจารย์ว่าเราอยากปรับธุรกิจเป็นอย่างอื่นเป็นอะไรที่เรากำหนดราคาได้สักขานึงขาซื้อหรือขาขายก็ได้ก็เลยมาเริ่มที่เป็นตัวมือผ้าเคลือบยางก็ทำงานวิจัยกับอาจารย์มา2ปีซึ่งพอ2ปีเนี้ยมันเข้าจังหวะที่วิกฤตเรื่องราคาที่เราคาดการไว้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันก็มาจริงๆก็คือราคาน้ำยางกับราคายางแผ่นที่เราจะขายค่ะราคาน้ำยางเราซื้อตอนเช้ากับราคายางแผ่นที่เราจะขายเนี่ยมันเท่ากันกลายว่าเราไม่มีกำไรแล้วก็มาทำมือผ้าเคลือบยางอยู่อย่างนั้นประมาณสักปีกว่าๆค่ะแล้วเราเมื่อสัก 4-5 ปีที่5ประมาณ7ปี 6-7 ปีที่ผ่านมาเราก็มีผู้ใหญ่ในสอบต.ค่ะเข้ามาคุยเป็นท่านเป็นเลขาธิการสบต.เข้ามาคุยว่าเราน่าจะเอายางไปทำอย่างอื่นได้นะพี่ก็เล่าให้ฟังว่าพี่ไปอบรมมาแล้วก็เอายางเนี่ยแหละมาทำเป็นที่นอนให้ลูกเอาไปโรงเรียนเพราะมันมีผลทดสอบแล้วว่ายางเนี่ยมันไม่มีไรฝุ่นแล้วมันลดปัญหาเรื่องภูมิแพ้ได้ซึ่งตอนนั้นลูกชายคนโตเขามีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ก็เอามาทำเป็นที่นอนยางให้เขาไปโรงเรียนใช้ในชั้นอนุบาลตอนอนุบาลหนึ่งเราก็เริ่มพัฒนาแต่วันนั้นนะคะโดยออเดอร์แรกก็มาจากสบต.ให้ทำเป็นที่นอนให้ศูนย์เด็กใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะได้เริ่มทำตั้งแต่ตรงนั้นมาเป็นฟองน้ำยางพาราก็คือฟองน้ำเนี่ยมันก็รวมทั้งที่นอนแล้วก็ทั้งหมอนก็เริ่มขยับมาเป็นหมอนด้วยหมอนยางพาราคือเราใช้เป็นวิธีตีมือค่ะมันจะอุปกรณ์จะไม่ยุ่งยากมากทำง่ายแต่ว่าเราก็ใช้เวลาในการปรับปรุงสูตรมาเกือบปีเหมือนกันกว่าจะเข้าที่เข้าทางค่ะมันก็ได้เริ่มตั้งแต่วันนั้นมาเลยเริ่มทำเป็นหมอนยางพาราแล้วก็ขยับขยายตลาดไปเรื่อยๆจนปัจจุบันเราก็เริ่มมีการส่งออกไปต่างประเทศแล้วก็ขายในประเทศ ถ้าหมอนผู้ใหญ่จะมี3แบบค่ะเป็นทรงหัวใจทรงสี่เหลี่ยมปุ่มแล้วก็สี่เหลี่ยมเรียบ แล้วก็มีหมอนเด็ก โตขึ้นมานิดนึงตั้งแต่2ขวบ 7-8 ขวบแล้วก็เด็กทารกเลยแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพวกกลุ่มเบาะรองนั่งนะคะข้อเด่นของเขาก็คือการไม่มีไรฝุ่นแล้วก็เพราะว่าในตัวเนื้อยางค่ะเป็นองค์ประกอบปกติของยางพาราแล้วก็ด้วยกระบวนการที่เราผลิตอะค่ะมันจะทำให้พวกเชื้อรากับแบคทีเรียมันอยู่ในหมอนไม่ได้เพราะฉะนั้นไรฝุ่นที่มันจะมากินเชื้อแบคทีเรียค่ะมันก็เลยอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีอาหารให้มันกินมันก็จะไม่มีอยู่ในหมอนยางพาราค่ะแล้วก็อีกอันนึงคืออายุการใช้งานที่ใช้ได้นานด้วยพันธะเคมีที่แข็งแรงของยางพาราแล้วก็สารเคมีที่เราใช้ในกระบวนการผลิตอะค่ะ มันทำให้มีความยืดหยุ่นเนี่ยมันอยู่ได้นานมันประมาณสัก 6-7 ปีได้เลย